ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศักดิ์ศรี สินนอก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพรานเหมือน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับทุกระดับ เป็นไปตามภารกิจความจำเป็นของผู้เรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนประจำปีงบประมาณ รายงานโครงการและแบบสรุปความพึงพอใจ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรของสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรโรงเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหลักสูตรการศึกษาฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียน และแผนปฏิบัติการของโรงเรียน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยทางโรงเรียนใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอน ซึ่งเน้นผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงเป็นสำคัญแบบ Active Learning ครูมีการทำ พี แอล ซี ก่อนและหลังการจัดการเรียนการสอน มีการเปิดห้องเรียน และในการจัดการเรียนการสอนนั้น ครูจะต้องมีสื่อการสอนที่ทันสมัยและสอดคล้องกับแผนการสอน การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรกำหนด มีการจัดทำสื่อที่ทันสมัย ติดตั้งอุปกรณ์ทีวีครบชั้น มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องอาเซียน และมีการจัดทำค่ายต่างๆ เช่น ค่ายวิทยาศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ตรงและปฏิบัติจริง การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการพัฒนาคุณภาพผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีการศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารบุคคล ด้านงานงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน มีงานกิจกรรมนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม ประเมินผล และมีการรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุงเพื่อการพัฒนาต่อไป การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยคณะครูได้จัดทำเอกสารข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อนำข้อมูลไปดูแลช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาต่อไป ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์หรือนวัตกรรมเชิงรุกเช่น การใช้พรานเหมือนโมเดล มาพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน และภาระงานบริหารที่มีประโยชน์และความคุ้มค่า เมื่อนำไปปฏิบัติจริงและบรรลุตามเป้าหมาย การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และการอบรมต่างๆ เป็นต้น การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาโดยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการให้บริการข่าวสารทางวิชาการแก่ชุมชน มีการบริการงานด้านจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน เป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมอันดีในท้องถิ่น การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยมีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพและชุมชน เอส แอล ซี เกิดเป็นนวัตกรรมเพื่อพัฒนาครูและนักเรียน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลทางด้านลูกเสืออีกมากมาย เช่น รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เป็นต้น การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ครู มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีนวัตกรรมที่นำมาใช้พัฒนาและปรับปรุงนักเรียน ด้านผู้เรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของหลักสูตรและตัวชี้วัดของสถานศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นพลเมืองที่ดีในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามผลและมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การใช้นวัตกรรมพรานเหมือน เอส แอล ซี Model เพื่อพัฒนานักเรียนเป็นพลเมืองรุ่นใหม่ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการ Active Learning และกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านพรานเหมือน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Steps ผ่านกระบวนการโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เอส แอล ซี ครูทุกคนมีการดำเนินงานภายใต้พรานเหมือน เอส แอล ซี Model โดยใช้กระบวนการ Plan Do See ซึ่งครูทุกคนจะเป็น Model Teacher และจะมี Buddy Teacher เป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์และทำการวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้ก่อนทำการเปิดชั้นเรียนให้แก่ชุมชน ผู้ปกครอง ผู้บริหารสถานศึกษา Buddy Teacher และผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์ หลังจากการเปิดชั้นเรียน Buddy Teacher ผู้บริหารและชุมชน ได้สะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนของ Model Teacher ได้นำปัญหา ข้อเสนอแนะ และแนวทาง เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและนำไปใช้ในครั้งต่อไป จากการจัดรูปแบบการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านพรานเหมือน พรานเหมือน เอส แอล ซี Model ขั้นตอนและวิธีการดำเนินการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Steps ผ่านกระบวนการโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เอส แอล ซี เพื่อสมรรถนะคนรุ่นใหม่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกระบวนการทำงานมีดังนี้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครูโรงเรียนบ้านพรานเหมือน มีนวัตกรรมทางการเรียนการสอนจากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบ ห้า ขั้นตอน ร้อยละร้อย ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสอบปลายภาค การสอบ อาร์ ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การสอบ เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และการสอบ โอเน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านพรานเหมือนเป็นโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ซึ่งมีรูปแบบการเรียนการสอนและการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการ Active Learning และ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนโดยใช้นวัตกรรมเป็นฐานในการขับเคลื่อน ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะต่างๆในชีวิตประจำวัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และยังส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพและบรรลุตามวัตถุประสงค์สาระการเรียนรู้ มาตรฐานและตัวชี้วัด การขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ทางโรงเรียนบ้านพรานเหมือนได้ดำเนินงานตามนโยบาย สิบห้าบวกหนึ่ง ครบทุกนโยบาย ตามที่ได้รายงานแนบ คิว อาร์ Code ในแผ่นพับรายงาน งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มเมืองสี่ สอง ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการค่ายลูกเสือจังหวัดอุดรธานี สาม ประสานงานของงบประมาณและเป็นคณะกรรมการควบคุมงานในค่ายลูกเสือจังหวัดอุดรธานี ผลการดำเนินงานสำเร็จตามสัญญา และผู้รับจ้างได้ส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อย